ไปดูกันนะเราไปดูคอมเมนต์ YouTube กันดีกว่า มันมีคอมเมนต์ที่ผมไม่ได้ตอบเพียบเลย ผมก็ตั้งใจว่าจะตอบคอมเมนต์ YouTube ในนี้แหละ แต่ก็ยังไม่ได้ทำสักที งานเยอะ อ้างไปงั้นอ่ะจริงๆแล้วขี้เกียจ เปล่าหรอกบางคำถามนะจะตอบแล้วก็ไม่ได้ตอบอ่ะเรามาดูคำถามบน เรามาดู คำถามบน YouTube กันว่าเขาถามอะไรกันบ้าง โอเค เดี๋ยวเราจะเริ่มจากคำถามที่เขาถามกันไปแล้วแล้วตอบไปแล้วนะ เอาตั้งแต่ใหม่สุดไปจนเก่าเรื่อยๆนะครับ อันนี้คลิป ชี้เป้าจุดต่อไฟสองเท้าโตต้ารีโวนะครับ คือถ้าใครอยากติดไฟสองเท้านะ เข้าไปดูคลิปได้ผมทำครอบคลุมแล้ววันนั้นทำเอาติดอีกก็ยังไม่ได้ตอบนะเขาบอกนี่สุดยอดครับ ถุย บอกจุดหรือตำแหน่งที่จะใช้ไขควงหมุนไฟจะสูงต่ำเขาจะไปปรับเอง คืออะไรวะ <laughs> คืออะไรวะ แต่เขาเป็นผู้ติดตามนะ ถุย บอกจุดหรือตำแหน่งที่ไขควงหมุนไฟจะสูงต่ำเขาไปปรับเองผมจะบอกงี้นะ ที่ไอไฟอ่ะ ถ้าไม่เป็นนะอย่าไปยุ่งกับมันผมบอกเลย เวลาแบบว่าเจอไอ้เก่งๆอย่างเงี้ยนะเนี่ยไอ้เจอไอ้เก่งๆอย่างเงี้ย แม่งพังมาทุกเจ้าอ่ะ บางทีนะไปหมุนไปอะไรนะ แต่ว่าอันเนี้ย ผมก็ไม่เข้าใจนะครับคือขอทำความเข้าใจกับคำอ่านแป๊บนึงอย่างที่เขาบอกอะเวลาเราเห็นคนก็พิมพ์มาเราจะต้องเปิดใจกว้างๆนะเวลาอ่านเพราะว่าเวลาเขาพิมพ์มาเขาอาจจะแบบโชว์อะไรอย่างเงี้ย เราไม่เข้าใจอารมณ์เขานะ บอกจุดหรือตำแหน่งที่ใช้ไขควงหมุนไฟจะสูงต่ำเขาจะไปปรับเองแล้วผมได้บอกไหม
มัน หมายความว่า เขาติดไฟมาแล้ว แล้วระดับสายตาของคนขับอะเวลาไอเนี่ย เดี๋ยวเขาก็ไปปรับเอง
ไม่คือในคลิปอะเราอธิบายว่าไฟมันเป็นยังไงนะ ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปเปิดคลิปดูก่อนเพราะว่าคลิปแม่งเยอะเหลือเกินเราก็จำไม่ได้ เราข้ามอันนี้ไปก่อน
ผมว่าแม่ง
เราข้ามอันนี้ไปก่อนเราจะไม่กดไลค์กดอะไรหรือเราจะไม่ลบนะครับปล่อยก่อนขอเบอร์นะครับเบอร์ผมนี่นะ 0644522945 นะครับ ช่องทางการติดต่ออยู่ใน description นะครับ เปลี่ยนไฟแล้วตัวตั้งสูงต่ำหรือซ้ายขวาด้วยไหมครับเนี่ยอันนี้ไฟ LED นะไม่ต้องตั้งนะครับลองดูก่อนนะก่อนที่จะตั้งแต่ส่วนมากจะไม่ต้องตั้งนะ ปุ่มฟังก์ชันพวงมาลัย ใช้ได้บางปุ่มเกิดจากอะไรครับผมว่ามันเกิดจากการตั้งแหละ ลองเซตก่อน ลองเซตปุ่ม ใน เครื่อง อีกทีครับ โอเคเราตอบงี้นะ อะไรอีกอะ
อืม
ไม่รู้อะไม่เคยกินแล้วจะกินหรือเปล่ายี่ห้ออะไรนะ ใครเคยกินบ้าง คอลลาเจนผักคุมหิวเจ้าแรก ไม่รู้เมียถามเผื่อมีใครกิน <laughs> คำถามต่อไป สอนติดตั้งไฟสองเท้าบนรถ Honda City Turbo นะประกันจะขาดไหมครับต้องถามว่าประกันอะไร ประกันอะไรจะขาดไหมถ้าประกันตัวรถทั้งคันไม่ขาดนะครับเพราะเราไม่ได้ไปยุ่งกับเครื่องแต่ถ้าสมมุติว่า อยู่ดีโคมไฟคุณไฟไหม้ขึ้นมาเงี้ยเขาก็จะไม่ประกันเขาก็จะมาอ้างเลยเพราะว่าคุณติดไฟสองเท้าแต่เป็นไปได้ยากมาก ตั้งแต่ติดมานะ โอเค แล้วเราจะตอบว่าอะไรดีล่ะนี่แหละคือปัญหาที่เวลาเราอยากจะตอบแล้วเราไม่ได้พิมพ์ตอบนะ ไม่ขาดครับง่ายๆ เจ้านี้อ่ะผมไม่ได้ตอบเพราะว่าเขาโทรมาคุยโทรศัพท์กับผมนะถ้าสลิงมันขาดที่ล็อกกลอนประตูผมต้องเปลี่ยนทั้งกลอนทั้งชุดเลยใช่ไหมสำหรับ Vios Gen 1นะครับ ต้องเปลี่ยนทั้งชุดนะครับ Vios Gen 1คือเจอคันหนึ่งแล้วเขาตัดออกแล้วก็เอา ไอ้ปืน central lock อ่ะ เขาตัดออกนะแล้วเขาก็เอาปืน central lock มาใส่ ดึงไปดึงมาเอาอะไรมางัดผมเคยทำแล้วเอาไม่อยู่ เขาน่าจะเป็นประตูธรรมดาแล้วไปใส่ central lock นะ เคยเจออยู่ไอ้คันที่ผมซ่อมนั่นแหละต้องสั่งกรใหม่ อันนี้ เราตอบก่อน แล้วเราก็โอเค คุยกันแล้วเนาะ ที่คุยไลน์กันใช่ไหมครับ จริงๆนะผมอยากไลฟ์ผ่าน OBS นะมันจะได้เห็น มันจะได้ดูง่ายกว่าแต่อันนี้ไม่เป็นไร ของผมเป็นตัว E พวงมาลัยธรรมดาใส่มันติของตัว G พร้อมสไปรอนถ้ามาต้องแปลงอะไรไหมครับถ้าพวงมาลัยเนี่ยเจ้านี้ก็รู้สึกจะโทรมาคุยกับผมละ ถ้าจะแปลงพวงมาลัยเนี่ยเปลี่ยนสไปรอนด้วยนะครับแล้วก็ต้องเดินสายด้วยนะเพราะสายมันไม่มี นะตำแหน่งกล้องบันทึกด้านหลังต่อตรงไหนครับ กล้องหน้าผมใช้ตัวนี้อยู่แต่กล้องหลังไม่มี ความหมายก็คืออาจจะมีกล้องหลังอยู่แล้วแต่ยังไม่ได้เดินนะครับคันนี้เดินไปที่ฝาท้ายนะ ถ้าจำไม่ผิดนะเดินไปที่ฝาท้าย ซื้อที่ไหนได้ครับผมมีนะครับเดย์ไลท์นะครับ 1,450 นะใครสนใจทักได้ อันนี้เจ้าเดียวคนเดียวกันนะครับชุดนี้ราคาเท่าไหร่ผมตอบไปแล้วนะ ติดเท่าไหร่ครับสอนติดตั้งวัดรอบติดเท่าไหร่ครับ พร้อมติดหน้าร้าน 1,700 นะครับ วัดรอบนะ เป็นรุ่น A1 เป็นรุ่น อเวนซ่าใส่ข้อต่อน้ำเบอร์อะไรครับไม่ทราบจริงๆนะครับไม่ได้ต่อยังไม่เคยต่อเลยนะ ตอบนะครับเดี๋ยวผมหาข้อมูลให้นะ อเวนซ่าเป็นรถที่ ทั้งเดินสายไฟยาก ระบบรถไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกับโตโยต้าทั่วไปนะ ระบบ central lock อะไรก็ไม่เหมือนต้องทำใหม่หมดเลย เปิดไฟหน้าอัลติส2006คู่ละเท่าไหร่ครับ ถ้า เปิดไฟหน้าอัลติส2006คู่ละเท่าไหร่ครับส่วนมากผมติดตั้งอยู่หน้าร้านอยู่ 2,600 ถึง 3,000 นะครับแต่ว่าอัลติสปี06ถ้าโคมมันไม่ใช่โคมไอเนี่ยผมว่าซื้อใหม่ก็ได้มันไม่แพงอะ โคมโตโยต้ามันไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ เอาพวงมาลัยวีโก้มาใส่ D-Max ได้หรือเปล่า มันต้องวัดนะครับว่าคอพวงมาลัยมันลงกันได้ไหมแกนพวงมาลัยเท่ากันไหมขนาดแกนเท่ากันไหมฟันของแกนพวงมาลัยเท่ากันไหมนะครับถ้ามันเท่ากันใส่ได้นะผมไม่เคยลองเหมือนกัน ยังไม่มีรถให้ผมลองนะครับวันไหนมี isuzu มาผมจะลองคอพวงมาลัยวีโก้ใส่ลองให้ดูนะ กดไลค์กดหัวใจให้ก่อนร้านช่างอยู่ไหนครับศรีราชานะครับ ชลบุรี โทร 0644522945 ครับ แบบนี้ราคาเท่าไหร่ครับปืน central lock นะครับบานหน้ารู้สึกจะ1,000นะ บานหลังรู้สึกจะ800หรือไงเนี่ยนะ ตอบก่อน บานหน้าขวา บานหน้าขวาแพงกว่านะครับเพราะว่าบานหน้าขวาคุมบานอื่นด้วยนะ โอเคต่อไป ถ้าไปให้พี่ติดให้เท่าไหร่ครับถ้ามีของมาเดินกล้องถอยนะครับอยู่ประมาณ600-800นะแล้วแต่รุ่นนะครับ ตอบก่อน กดไลค์ด้วยกดหัวใจด้วยอ่าฮะ โอเคต่อไปนะครับ มีหน้ากากจอ10นิ้วของ Vigo ไหม Vigo นะครับจอเขาจะเป็น9นิ้วนะเราใส่10นิ้วเราจะต้องใส่อะแดปเตอร์แปลงนะครับแบบในรูปนี้นะเห็นไหมที่ผมใส่รถ R ผมแล้วก็แปลงเป็น10นิ้วนะ Mazda Familia ใส่ได้ป่ะครับต่อสายจากที่ไหนอันนี้เป็นวัดรอบนะครับถ้าเป็นรถเบนซินนะ ต่อจากตรงจานจ่ายอ่ะมันจะมีสายไฟอยู่ไม่จานจ่ายก็ปลั๊กหัวเทียนไม่ได้เพราะมันเป็นหัวนกกระจอกนะครับไม่ใช่ direct coil นะก็ตรงจานจ่ายอ่ะมันจะมีสายวัดรอบอยู่ไม่แน่ใจนะต้องให้มีรถขึ้นมาให้ดูนะครับ ราคาพวงมาลัยหน่อยครับ 1.9 ผมก็เลยถามว่าพวงมาลัยซิ่งใช่ไหมเขาก็ยังไม่ตอบนะ กดหัวใจให้อีกอันหนึ่งขอบคุณความรู้ครับฮะ สอนติดไฟ daylight isuzu นะครับยินดีครับAELED นะน่าจะเป็นร้านค้านะครับขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมเช่นกันนะ เราซื้อจอ 9 นิ้วทั่วไปมาประกอบหน้ากากที่ซื้อมามันจะใส่กันได้ไหมใส่กันได้นะครับเพราะว่าตอนนี้จอ Android เนี่ยมันเหมือนเป็นมาตรฐานละไซส์เท่ากันต่างกันที่ว่ายี่ห้ออะไรแค่นั้นเองนะครับบางทีเรายังดูยี่ห้อไม่ได้เลยนะ ดูยี่ห้อต้องดูจากข้างในเลยนะครับใส่ได้ครับ ขอให้ เป็นจอ Android สเปรย์นะครับวันนั้นผมลองนะ ไปลองรถลูกค้าลื่นไม่เห็นผลเท่าไหร่นะครับคือไม่เห็นผลหมายความว่ามันไม่ได้เห็นว่าตื่นตาตื่นใจขนาดนั้นนะแต่พอไปลองรถตัวเองนะแม่งลื่นปึ๊ดเลย ด้านไม่ได้ถ่ายวิดีโอไว้นะเสียดาย350นะครับสเปรย์หล่อลื่นนะครับสั่งจาก CS Auto Parts ก็ได้หรือสั่งจากผมก็ได้นะ ผมจะส่งให้ ใช้ดีใช้ดีติดไว้ที่บ้านใช้ดีเป็นสเปรย์ซิลิโคนผมฉีดรถผมนะเป็นอาทิตย์แล้วยังอยู่เลย นี่ช่างนัดครับพอดีผมดูคลิปนี้ผมอยากจะไปเปลี่ยนฟิวส์ เปลี่ยนเสร็จแล้วมันก็ยังขาดอีกควรเช็คตรงไหนครับ ผมไปเปลี่ยนฟิวส์เปลี่ยนแล้วก็ยังขาดอีก อันนี้มันเป็นฟิวส์ที่จุดบุหรี่ใช่ไหม ฟิวส์ที่จุดบุหรี่เวลาเปลี่ยนฟิวส์ที่จุดบุหรี่แล้วขาดนะครับถอดอุปกรณ์ออกให้หมดก่อนนะแล้วเราค่อยเปลี่ยนฟิวส์เข้าไปนะครับ ไม่งั้นมันแล้วเราก็ค่อยหาดูว่าถ้าเราถอดออกหมดแล้วเนี่ยแล้วเราเสียบฟิวส์ไป on กุญแจเนี่ยมันขาดไหมถ้าไม่ขาดก็แปลว่าอุปกรณ์ที่เราเสียบเนี่ยแหละมันช็อต นะลองอย่างนี้นะ ขอบคุณความรู้ดีๆครับอันนี้เป็นกล้องวันนี้เป็นคลิปเดินกล้องนะครับยินดีครับ รุ่นนี้สเปคแรมรอมเท่าไหร่ครับอันนี้พี่เขามาสั่งผมหน้าร้านละเจ้าเนี้ย เป็น232นะครับมี CarPlay นะสำหรับ วิทยุ Android รุ่นนี้นะผมยังไม่ได้ทำปกคลิปเลยเดี๋ยวต้องไปแก้หน่อย เพราะว่า เราดูสเปคอย่างที่ผมแจ้งอย่างเงี้ยเนี่ย232ครับมี CarPlay นะครับ เราต้องเข้าไปเช็คจริงๆนะว่ามันเท่านี้จริงๆไหมนะบางทีอ่ะ คือไม่ได้ว่าบีบหรืออะไรกันนะบางทีเจอ บางทีเจอจอ Android นะครับในเน็ตแม่ง 1,990 เคยซื้อโทรศัพท์จีนไหมเคยซื้อโทรศัพท์จีนใช่ไหม แม่งมีตั้งแต่900กว่าบาท นั่นแหละอารมณ์ประมาณนั้นนะครับร้านอยู่แถวไหนครับช่างร้านอยู่ศรีราชาชลบุรีนะครับสามารถพิมพ์ใน Google Map ได้เลยนะว่า Red Racing นะครับนี่ Red Racing นี่ตามสีเสื้อเลยนี่เห็นไหม Red เจ้าของร้านชื่อแดงนะครับ <laughs> ผมไม่ใช่เจ้าของร้านนะผมเป็นช่างนะ <laughs> เจ้าของร้านชื่อแดงเลยชื่อ Red นี่ ไม่เกี่ยวกับเสื้อเหลืองเสื้อแดงอะไรทั้งสิ้นนะครับแค่เจ้าของร้านชื่อแดงเฉยๆนะ ตั้งชื่อแดงเรซซิ่งมันไม่ Red ดีกว่าโอเคเราถึงไหนกันละเมื่อกี้เราพูดถึงอะไรนะเราพูดถึงจอ ทำไมจอผมขาย 6,500 232 เองทำไมขาย 6,500 ชาวบ้านเขาขายกัน 4,000 มันมีแบบไม่มี CarPlay กับมี CarPlay ด้วยนะ ความเร็วก็ไม่เท่ากันความลื่นไหลก็ไม่เท่ากันขอบคุณครับช่างฝีมือดีครับขอบคุณหน้าม้าของเราด้วยนะครับ ไก่อบโอ่งอ่ะอร่อยเปล่า นี่เขาขายไก่อบโอ่งผมก็เลยไปถามเขาพี่มีโอ่งอบไก่ไหมเขาก็งงๆ <laughs> อยู่ฝั่งตรงข้ามครับไปดูคลิปไอ้นี่ได้นะ สั่งข้าวสักไกลเลยฝั่งตรงข้ามกวนด้วยสั่งผ่านฟู้ดแพนด้านะ โอเคเราพูดถึงจอกันต่อ จอมันจะมีหลายแบบนะมี232ครับผมขอบคุณครับพี่232มี CarPlay ไม่มี CarPlay นะเราต้องไปดูสเปคจริงๆนะครับเพราะว่าเราเปิดมา UI มันเขียนได้ว่าจะเอาแรมเท่าไหร่มันเขียนแรม16ก็ได้จริงๆมีแค่1เนาะของผมเช็คได้เลย232จริงๆแท้ๆโอเคเราดูต่อไปครับ มา เปลี่ยนเฟืองกลมแล้วอันนี้พวงมาลัยอันนี้พับกระจกมิลาดนะเปลี่ยนเฟืองกลมแล้วมันไม่กางออกหุบเข้าอย่างเดียวครับเพราะอะไร ถ้าแกะมาซ่อมนะครับ ไอกระจกมองข้างเนี่ยถ้าแกะมาซ่อมนะของมิลาดนะ บางทีมันก็ซ่อมไม่หาย มันต้องซ่อมแบบมันต้องแกะมาดูถ้าเกิดว่าใส่ไปแล้ว2ทีไม่หมุนนะครับซื้อใหม่เลย คือบางทีเฟืองข้างในมันรูดแล้วอ่ะแก้ไงก็แก้ไม่หายบางคันนะถอดมาเปลี่ยนทีเดียวหายเลยบางคันถอดมาเปลี่ยนยังไงก็ไม่หายนะครับอันนี้ต้อง ตอบยากจริงๆอันนี้ มันแล้วแต่ผมทำหลายคันแล้วบางคันก็ไม่หายก็มีนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ถ่ายคลิปไว้นะครับคันที่ทำไม่หายนะ เราถ่ายคลิปแต่คันที่ทำแล้วหายนะครับ ชุดนี้ราคาเท่าไหร่ครับรีโมทกันขโมยนะครับ 1,700นะ รีโมทธรรมดา วัดรอบใหญ่ผมติดใน L200 ไม่ยอมขึ้น ถามไปทางร้านใส่กล่องแปลงสัญญาณก็ไม่รู้จะซื้อที่ไหนแนะนำกล่องแปลงสัญญาณหน่อย นี่นะครับทำไมนี่คลิปนี้ทำไมวัดรอบดีเซลเก่าทำไมถึงเรียกวัดรอบดีเซลเก่าเมื่อก่อนเนี่ย มันเป็นอย่างนี้ เมื่อก่อนเนี่ยรถดีเซลนะครับเป็นเครื่องไดเล็กนะ วิธีการวัดรอบของเขานะครับสัญญาณเขาจะไม่เหมือนกับรถสมัยนี้รถสมัยนี้มันจะผ่านกับกล่อง ECU มันจะเข้าไปจับในกล่อง ECU หรืออะไรก็แล้วแต่นะวันนั้นไม่มีคนหนึ่งถามผมว่าเขาวัดกันที่ไหนผมก็ไม่รู้นะเขาเอาวัดที่เพลาข้อเหวี่ยงหรือวัดที่อะไรผมรู้แต่ว่าไอ้เส้นเนี้ยมันเอาไว้วัดรอบส่วนรถดีเซลเก่าเนี่ย มันไม่รู้มันวัดรอบยังไงนะบางคนเขาบอกว่าวัดที่ตูดปั๊มคือส่วนตัวนะบอกตรงๆเลยนะ ไม่เคยติดเลยวัดรอบดีเซลเก่าสักคันเลยยังไม่เคยลองเลยเคยลองแล้วก็ไม่ขึ้นอะไรเงี้ยมันยังไม่ได้ขึ้นมาให้เราเห็นอะไรเงี้ยนะ สำหรับรถ L200 เนี่ย Mitsubishi L200 นะครับเครื่องมันเป็นเครื่องรุ่นเก่านะดีเซลเก่าเป็น Direct วัดรอบสมัยเนี้ยมันวัดไม่ได้ เพราะว่ามันจะจับสัญญาณคนละแบบกันนะครับจะต้องซื้อกล่องแปลงอีกวัดรอบลูกวัดรอบตัวหนึ่งอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้นะตัว 1,700 นะครับหน้า A1 เป็นวัดรอบ11รอบ12รอบอะไรเงี้ยคือรอบขึ้นถึง11 12เงี้ยแต่ว่า ถ้าเราจะใส่เราต้องใส่กล่องแปลงสัญญาณ จากรถ เพื่อให้เป็นสัญญาณดิจิตอลมาเข้ากับไอ้นี่นะไอ้ตัวมิเตอร์นะ ค่ากล่องอ่ะ 2,000 นะครับ ตัวกล่องแปลงสัญญาณเนี่ยแล้วหายากแล้วที่สำคัญนะ กล่องเนี่ยใส่รถรุ่นไหนรุ่นนั้นนะครับคือถ้าใส่ L200 ก็คือเอาไว้ใส่ L200 ถ้าไปใส่นิส R ไปใส่ isuzu Dragon I เงี้ย isuzu มังกรเงี้ยมันก็ต้องเป็นของกล่องของ isuzu มังกรนะครับมันจะใช้กันไม่ได้นะ ต่อไป ร้านแถวไหนครับ โอ้ขออภัยครับ ร้านอยู่แถวไหนครับราคาเท่าไหร่ครับ ไฟตัดหมอกโตต้ายาริสเอทีฟนะครับในคลิปนะ เป็นโคมไฟแบบ LED นะครับ ก็ถ้าเป็น LED แพงหน่อยแต่แนะนำนะหาซื้อเป็นโคมธรรมดามาแล้วเราเปลี่ยนหลอด LED ใส่นะครับเวลาหลอดมันเสียเราก็เปลี่ยนแต่ตัวหลอดนะครับแต่ถ้าเป็นโคม LED มาเราจะต้องสั่งทั้งอันนะ 2,000 หน่อยๆครับเดี๋ยวเช็คราคาให้อีกทีหนึ่งนะร้านอยู่ศรีราชาเดี๋ยวยังไงถ้าใครเขาสนใจเดี๋ยวเขาก็จะทักหาผมเองอีกรอบหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับคลิปดีๆครับขอบคุณเช่นกันครับขอบคุณที่รับชมเช่นกันครับ อันนี้กระจกไฟฟ้านะครับ แล้วเวลากดออโต้ขึ้นสุดแล้วมันเด้งลงอีกครึ่งบานต้องแก้ยังไงมันเหมือนกับตัวไอ้เนี่ย กันกระจกหนีบอ่ะ คืออาการนี้นะน่าจะเป็นพวกรถ Honda มันกันกระจกหนีบมือ มันน่าจะมีปัญหาตรงนั้นแหละอันนี้ยังไม่ตอบนะครับเดี๋ยวผมไม่ตอบตรงๆนะเพราะว่ามันต้องอธิบาย นะครับทางซ้าย Accord งูเห่าพี่มีเปิดขายไหม ผมไม่มีดิ ไอตัวโค้งนี่ทำไม คอมเมนต์นี้มันหลุดสายตาได้เนี่ยพี่มีเปิดขายไหม ข้างซ้าย Accord งูเห่า ไม่มีเลยครับ เขาน่าจะถามเรื่องตัวกระจกนะ ขอวิธีเปลี่ยนก้านไฟเลี้ยวหน่อยฮะ isuzu D max นะครับเวลาเราจะเปลี่ยนก้านไฟเลี้ยวเนี่ย เราถอดคอออกมาแล้วนะ เราถอดคอ ออกมาเสร็จ แล้วเราก็ถอดฝาครอบคอ cover บนล่างพอถอดออกมาปุ๊บเราจะเห็นไอ้ก้านไฟทั้งสองอันอ่ะมันบีบแล้วดึงออกได้บีบงี้แล้วดึงออกมันจะมีปลั๊กอยู่พอถอดปลั๊กปุ๊บบีบแล้วดึงออกได้นะ โอเค เท่านี้ก่อน พอดีลูกค้าเข้าแล้วเดี๋ยวเราไปทำอย่างอื่นต่อแล้วเดี๋ยวว่างๆนะครับเดี๋ยวเราจะมาตอบคอมเมนต์กันแบบนี้นะ เดี๋ยวเราดูวันเวลาก่อนว่าเราจะยังไงดีเพราะว่าช่วงนี้เราอาจจะออกหน้ากล้องบ่อยหน่อย อาจจะมาทำนู่นทำนี่อะไรเราไปเรื่อยนะครับอาจจะเดี๋ยวเราอ่านตามชื่อคลิปแล้วกันเนาะว่าวันนี้เรามาทำอะไรนะ โอเคนะครับขอบคุณนะครับที่แวะเข้ามาชมกันแล้วแวะเข้ามาคอมเมนต์กันนะครับ ถ้ากดให้ดาวด้วยนี่จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ <laughs> ขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเรามากันใหม่เนาะสวัสดีครับ